สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไป โรงเรียนเม็งรายมหาราชนะครับ วันนี้อากาศดีมากๆเลยครับทุกคนครับ วันนี้ ขับรถไปนำประชุมนะครับ ก็เลย แนะนำเส้นทางเลยแล้วกันนะครับ อัปเดตเนาะ นะฮะ โรงเรียนเม็งรายเนี่ยคือ ก็จะเป็นโรงเรียนที่ ดังๆสุดคือ ปั้นนักวอลเลย์หญิงนะครับ เคยไปแข่งระดับ วอลเลย์บอลลีกด้วยนะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นแชมป์ ระดับจังหวัดด้วย เหมือนสร้าง academy แหละ academy วอลเลย์บอล ปั้นสู่ทีมชาติด้วยนะครับ ก็จะถึงแยกไฟแดงตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็ จะเลี้ยว ขวานะครับ เดี๋ยวจะ เพราะปีนี้นะครับ ปีนี้โรงเรียนเม็งรายมหาราชเนี่ยก็จะเป็น เจ้าภาพจากการแข่งขันกีฬา โซนริมกกเกมนะครับ ปี 2025 นะครับ เอาไม่ทันไฟแดง ไม่ทันไฟแดงอะไรเยอะนะครับ ก็อยู่โซนนางแลนะครับ นางแล เส้นทางนี้ถ้าจะไปเราเลี้ยวขวาไปเนี่ย ก็จะเป็น ไปทางบายพาส เส้นทางบายพาสนะครับ ทางไปอำเภอเมือง นะครับ ทางที่ไปเทศบาล โรงเรียนเทศบาลนะครับ นะตรงไปก็นู่นแหละ แม่จันแม่สายเหมือนเดิม นะฮะ เมื่อก่อนเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางหลักนะครับ เส้นทางพหลโยธินนะครับ วันนี้โอกาสดีมากเลยนะครับ ฝนไม่ตกครับ ตกมาหลายวันเลยนะทุกคน ตกมาหลายวันนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไม่ไกลครับจากแยกไฟแดงตรงนี้นะครับ ตำบลนางแลนะครับ แยกเม็งรายมหาราช โอ้วันนี้ท้องฟ้าสวยจริงๆ เมฆหมอก เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ ไปถึงโรงเรียน เม็งรายมหาราชนะครับ ไปดูบรรยากาศแล้วกัน จะมาทางเส้นบายพาสได้นะครับ หรือมาเส้นหลักพหลโยธินตรงนี้ได้ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับ แต่ความสะดวกเลย ถึงแล้วนะครับ นี่ครับ โรงเรียนเม็งรายมหาราชครับทุกคน นี่ เราเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีอนุสาวรีย์นะครับ พ่อขุนเม็งรายมหาราชนะครับ ส่วนมากมาที่นี่ก็ไปเอานักกีฬามาแข่งวอลเลย์บอลนะครับ ประชุมครับ ยามนะครับ ประชุมนะครับ ไม่รู้ใครเคยมาหรือมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้แตกต่างกันไหมฮะ นะครับ โรงเรียนเม็งรายเมื่อก่อนมีค่ายมวยด้วยนะ เนี่ยผมเคยมาต่อยมวยที่นี่ครับ เพราะมีเวทีมวยนะครับ เป็นโรงเรียนพละที่ราชภัฏเชียงรายเนาะ นะครับ เนี่ยก็เป็นบรรยากาศแบบนี้ นี่ฮะ ตึกต่างๆ จอดตรงไหนดี ขอให้จอดข้างในนู่นนะครับ ขอถอยแป๊บนึงนะฮะ คือบรรยากาศนะครับ นี่คือ เมื่อก่อนเวทีมวยผมเคยเติมต่อยตรงนี้นะ นี่บรรยากาศโรงเรียนนะครับ แล้วก็จอดตรงนี้แหละนะครับ โอ้ ลานจอดรถพร้อมเลยนะครับ นี่ฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เส้นทางมาโรงเรียนเม็งรายมหาราชนะครับ